สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางจะพามาเบิ่งความแตกต่างนะคะว่า ฝั่งนี้ที่ฟางได้ทำการถอนหญ้าไปแล้วนะคะ กับฝั่งนี้ที่ฟางถอนบ่ทันนะคะ แล้วก็น่าจะต้องปล่อยไว้แบบนี้เลยค่ะ เพราะฝั่งนี้หญ้ารกๆแบบนี้ กับฝั่งนี้ที่บ่มีหญ้าแล้วนะคะ ฝั่งใดลูกแตงโมจะติดดีกว่ากันนะคะ เดี๋ยวฟางจะพาย่างไปสำรวจเบิ่งนะคะว่าฝั่งใดที่ลูกแตงโมจะติดดีกว่ากันนะคะ ระหว่างสองฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวฟางจะพาสำรวจฝั่งทางนี้ก่อนนะคะ ฝั่งที่บ่มีหญ้าเลยนะคะ แต่ว่าก็มีอยู่แหละค่ะ ฟางเว้าหยังเนี่ย <laughs> นี่ล่ะค่ะ ฝั่งที่แบบเราได้ทำการถอนหญ้าไปบ้างแล้วนะคะ อันที่เห็นมันคือมันขึ้นมาใหม่นะคะ นี่จากที่เห็นหน่วยนะคะ เยอะอยู่นะคะ ฟางว่า ฝนตกมาหน่วยเริ่มใหญ่แล้วค่ะ อันนี้เราได้รองไว้แล้วนะคะ ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยจากเส้นดินค่ะ แต่ว่าส่วนใดที่แบบลูกที่มันถึงรองแล้วไม้มันจมลงดินก็เอาเปลี่ยนขึ้นใหม่นะคะ เพราะว่ารองไว้ถ้าลูกติดดินก็มีค่าเท่าเดิมค่ะ มันกินเหมือนเดิมค่ะ นี่ล่ะค่ะฝั่งนี้ นี่ ลูกดกอยู่นะคะ ลูกดกมากเลยค่ะ ลูกใหญ่ก็เยอะค่ะ อีกบ่โดนละค่ะ ลูกนี้อีกบ่โดนแล้ว อุ้ย แฝด แฝดหล่นค่ะ แฝดหล่นออกจากไม้ อ๋อ เพิ่งต้องเอาไม้มาห้องใหม่ค่ะ ลูกมันใหญ่ขึ้นนะคะ ไม้สั้นเกินไป เพราะฟางใส่คู่หนึ่งกับอีกสองลูกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำการเอาไม้มาห้องใหม่ค่ะ เดี๋ยวเส้นดินมานะคะ อันนี้ก็สามลูกติดกันเลยค่ะ นี่ อุ้ย อันนี้เพิ่งได้ห้องแค่ลูกเดียวเองนี่นะ มายังนะเส้นดินนี่นะ โอ้ย ท่านได้มาค่ะ เดี๋ยวต้องรีบๆค่ะ ปึ๊บ มาตรงนี้ค่ะ ว้าว อันนี้ออกจากไม้ซะแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ เวลาฝนตก ไอ้ลมมันก็แรงนำเนาะค่ะ มันก็จะเฮ็ดให้ไม้หลุดแบบนี้ เราก็ต้องวางเข้าใหม่ค่ะ จับเบิ่งข้างใต้ด้วยค่ะว่าติดดินหรือเปล่า บ่ติดค่ะ โอเค ปลอดภัยค่ะ โอ้ ฟังยแต่ว่าลูกแตงโมใหญ่เร็วบักคักเลยค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นฟังแถวนี้ฟังห้องหมดแล้วเนาะค่ะ ฟังบ่ได้ห้องเฉพาะลูกที่มันน้อยๆอะค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่มาอีกแล้วค่ะ จะต้องเอาไม้มาห้องแล้วเนาะค่ะ ยังปลอดภัยอยู่ค่ะ อันนี้มีอันตรายนะคะ ลูกนี้ติดดินค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เพราะว่าจะพามาเบิ่งแตงโมแท้ๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่านนอกเรื่องอีกแล้วฟังนี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเฮ็ดไอ้พวกนี้ทีหลังนะคะ ตอนนี้เราไปสำรวจแตงโมก่อนค่ะว่าฝั่งนี้แตงโมจะเยอะส่ำใดนะคะ หลายอยู่เด้อค่ะ ลูกใส่ใหญ่เลยค่ะนี่ ใหญ่บิ๊กบึ้ม เน่าแล้วค่ะหนึ่งอัตรา ฝนตกมาหนักๆกะบ่ดีต่อแตงโมปานใดค่ะ ไปค่ะ ไป ว้าว ตรงนี้ยังบ่ทันได้ห้องเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่ไซส์ใหญ่เลยค่ะ ติดดินไหมนะ ไว้มันติดดินนี่นะคะ ขอยกออกแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่งั้นขูดเอาดินที่มันนุ่นๆออกด้วยค่ะ ปัดทิ้งไปซะ ลูกใหญ่เกินไปค่ะ กินมาไม่ไหวเลย เสียดาย ไปค่ะ แถวนั้นแหละค่ะที่ฟังเคยถ่ายให้เบิ่งว่าเส้นดินลงหนักค่ะ แถวนั้นเลยค่ะ อันนี้แค่แถวเดียวเนาะค่ะ จากที่ว่าเบิ่งกะ โอ้โห เยอะนะคะ นี่ก็ยังทันได้ห้องเลยค่ะ รอดปลอดภัยอยู่ค่ะ ว้าว นี่ลูกใหญ่ค่ะ นี่ลูกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ทางนั้นก็เยอะค่ะ โอ้ หลายอยู่เด้อค่ะ หลายค่ะ หลายเลย นี่ล่ะค่ะ นี่จะเป็นฝั่งที่ได้ทำการถอนหญ้าออกแล้วนะคะ รู้สึกว่าลูกจะติดดกคักเลยค่ะ แต่ว่าไซส์ใหญ่อาจจะบ่ได้ในจำนวนที่เยอะนะคะ เพราะว่าลูกมันดกค่ะ ลูกดกก็จะบ่ค่อยมีไซส์ใหญ่ค่ะ อีกา อีกา ลูกน้อยก็กิน ตอนนั้นน่ะว่า ไม่ โอ้โห โดนอีกแล้วครับ จองลองเลย น้ำ อีกแล้วครับ แล้วครับ อันนี้อีกแล้วครับ โดนกันทั่วหน้า เอาไว้ค่อยๆก็ว่ากินค่ะ มันบ่หวาน นี่ล่ะค่ะ ฝั่งทางนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวฟางพาย่างไปเบิ่งฝั่งทางหญ้ารกนะคะ ว่าจะมีลูกเยอะเท่าฝั่งนี้หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เพิ่งถอนหญ้าออกใหม่ค่ะ จะโล่งจักหน่อยเพราะหญ้าบ่ทันได้ขึ้นนะคะ นี่ จะเห็นลูกแตงโมยังชัดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทางนั่นกันค่ะ มาค่ะ เรามาเบิ่งทางนี้กันนะคะ ว่าทางนี้ลูกจะดกเหมือนที่ฟางพาไปเบิ่งเมื่อกี้หรือเปล่านะคะ ที่ฟางได้ทำการถอนหญ้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางนี้จะบ่ได้ถอนหญ้านะคะ ทางนี้ฟางก็ว่ามันห้องไปแล้วก็คือยังเหลือเยอะจังเลยค่ะ ที่ว่าทันได้ห้องนะคะ ทางนี้อาจจะมองบ่ค่อยเห็นลูกนะคะ เพราะว่ามันหญ้าปกคลุมเยอะเกินค่ะ เยอะเกินค่ะ อาจจะต้องเปิดให้เบิ่งค่ะ นี่ก็มีอยู่เด้อค่ะ ว้าว นี่ค่ะ ว่าไปก็เยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าอาจจะบ่ค่อยเห็นลูก เพราะว่าหญ้ามันท่วมค่ะ ต้องเปิดเบิ่งเอาแบบนี้นะคะ มาอีกแล้ว ก้าก้า มาอีกแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ก็ถือว่า โอเคอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้ว เพราะว่าฝั่งบ่มีหญ้าจะลูกดกมากกว่าค่ะ เพิ่งบ่ได้ห้องไปเยอะเลยนะคะเนี่ย โดนหรือยังนะ นี่ค่ะ ลูกก็จะใหญ่ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบแล้วถ้าลูกบ่ดกลูกจะโตนะคะ ลูกจะใหญ่ แต่ถ้าลูกดกนี่ลูกจะบ่ค่อยใหญ่กันค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้บ่ค่อยจะมีลูกค่ะ ทางนี้แตงไอแตงโมบ่ค่อยสวยค่ะ นี่ ทางนี้จะบ่ใหญ่เร็วเท่าทางที่บ่มีหญ้านะคะ ลูกจะบ่ค่อยสมบูรณ์เท่าทางที่บ่มีหญ้าค่ะ แปลว่าสรุปแล้วเราบ่ต้องเอาหญ้าไว้นะคะ ถ้าแบบถอนทันก็ถอนทันออกดีกว่าค่ะ ถอนออกดีกว่านะคะ แต่ว่าฟางเฮ็ดอยู่ผู้เดียวฟางเฮ็ดบ่ทันอีหลีค่ะ พยายามคอยเก็บไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ อู้ นี่เด้อค่ะ ลูกยาว ลองแล้วเรียบร้อยค่ะ อู้ แตงเหลืองนะคะนี่ แตงสีเหลืองค่ะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ นี่เด้อค่ะ ลูกใหญ่ ว้าว นี่ค่ะ โอ้ ฝั่ง ฝั่งนี้หน่วยดกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ดกอยู่ค่ะ ถึงหญ้าจะรก ก็ยังมีหน่วยให้เห็นนะคะ <laughs> เหมือนปีสองปีที่แล้วอะค่ะ ที่ ฟางปลูกแตงโมแล้ว ฟางบ่ได้ถอนหญ้าออกเลยค่ะ จะรกแบบนี้ค่ะ น่าจะรกกว่าสองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วรกกว่านี้อีกค่ะ หญ้าแบบเยอะเลยนะคะ ว้าว นี่ค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ ฝนเพิ่งตกไปเนาะค่ะ เมื่อคืนตกโดนบ่คะ ฟางก็กลัวท่วมแตงโมอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังไคแน่ค่ะ ที่แบบ บ่ท่วมค่ะ สงสัยใต้ดิน ยังบ่ทันได้มีน้ำปานใดนะคะ ก็เลยบ่ท่วม นี่ค่ะ เยอะอยู่นะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบตรงที่บ่มีหญ้ากับตรงบ่มีหญ้าน่าจะเยอะกว่าค่ะ ลูกนั้นใหญ่มากค่ะ รู้สึกคือบ่มีไม้ อ๋อมีอยู่ นี่ค่ะ ต้องรองไว้นะคะ เส้นดินเวลาฝนตกมันหายบ่คักค่ะ ร้ายกาจ นี่ค่ะ ถ้ามองแบบนี้จะบ่ค่อยเห็นลูกใช่ไหมคะ แต่ต้องก้มเบิ่งใกล้ๆแบบนี้ค่ะนี่ ถือว่ามีอยู่นะคะ นี่ก็ลูกใหญ่อยู่ค่ะ ไซส์ใหญ่เลยค่ะ น่าจะอีกประมาณสองอาทิตย์กว่าๆได้ค่ะ หรือว่าไม่งั้นก็อาจจะสามอาทิตย์ เอาแน่เอานอนบ่ได้นะคะ ขอเบิ่งสภาพเรื่อยๆก่อนค่ะ ฟางถึงจะตอบได้นะคะว่าตอนใดที่จะพอเก็บแล้วจะสุกนะคะ ว้าว ลูกใหญ่ค่ะ เอาใหม่แล้วเรียบร้อยค่ะ ปลอดภัย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ สุดยอดแห่งความยากค่ะ แต่ก็พอมีลูกให้ได้เห็นอยู่นะคะ อาจจะบ่ได้พาย่างจนทั่วถึงนะคะ แต่ว่าก็จะพาย่างคร่าวให้ได้เบิ่งค่ะ ทุกคนว่าหม้องนี้จะมีลูกบ่คะ <laughs> มีอยู่ค่ะ นี่เด้อค่ะ ต้องเปิดผ้าม่านออกค่ะ นี่ แต่ว่าปิดไว้ก็ดีเด้อค่ะ กันกาได้ แต่บ่รู้สิกันหนูได้บ่นะคะ นี่ก็มีอยู่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีถึง สามสี่ ลูกด้วยกันเลยค่ะ วับ วับ นี่นะคะ นี่แหละค่ะ แตงโมฟังคือ นี่แหละค่ะ ฟังมีหญ้านะคะ โอ้ ผมอะ <coughs> ปั่นคู่ค่ะ ว้าว ลูกนี้ลูกใหญ่มากค่ะ แต่ว่าไม้น้อยไปซะแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มีหญ้านะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะ สรุปค่ะว่าฝั่งที่บ่มีหญ้านะคะ ลูกดกกว่าค่ะ ดกกว่าฝั่งที่มีหญ้าเยอะเลยค่ะ แต่ว่าลูกจะบ่ใหญ่เท่าฝั่งที่มีหญ้านะคะ เพราะว่าลูกมันดกเกินนะคะ ลูกไซส์ใหญ่จะบ่ค่อยเยอะปานใดค่ะ แต่ว่าก็ดกกว่าค่ะ ถ้าปลูกแตงโมแล้วมีเวลาว่าง ถอนแนะนำให้ถอนค่ะ ถ้าต้องการผลผลิตที่เยอะนะคะ แนะนำให้ถอนค่ะ แต่ว่าถ้าปลูกแบบปล่อยบ่ได้เพื่อเอาผลผลิตเยอะพอไว้ได้กินกะไว้หญ้าแบบนี้ได้ค่ะ บ่เป็นปัญหาค่ะ ถือว่าแตงโมก็ใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ แต่แค่ว่าตรงมีหญ้าแตงโมจะบ่ค่อยดกเท่าบ่มีหญ้านะคะ นี่ล่ะค่ะ เปรียบเทียบระหว่างสองฝั่งนะคะ ที่ฝั่งที่ปล่อยให้หญ้าขึ้น ถอนบ่ทันค่ะ บ่ได้ตั้งใจที่ให้มันขึ้นหรอกค่ะ แต่มันถอนบ่ทันนะคะ กับฝั่งที่ถอนหญ้าออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สรุปว่าฝั่งที่บ่มีหญ้าก็คือหน่วยดกกว่าค่ะ ฝั่งที่มีหญ้าก็คือหน่วยบ่ค่อยดก แต่ว่าก็มีเยอะอยู่ค่ะ เยอะกว่าแต่บ่ค่อยเยอะเท่าฝั่งนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะพามาเบิ่งระหว่างสองฝั่งนี้เนาะค่ะ ว่าสองฝั่งใดหน่วยจะดกกว่ากันนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ